โอเค ได้เวลาสอนพอดีก็สอนเลยแล้วกัน คือถ้าใน time frame ใหญ่เนี่ย มันทดสอบที่ buy test ที่ สาม ใช่ไหมครับ buy test ที่ สาม ก็คือ buy test ที่ สาม ทดสอบ buy ที่ครั้งที่ สาม แล้วมันมีซิกแซกแล้วมันมีหมายเลขตรงนี้ขึ้น หมายเลขตรงนี้มีความหมายนะครับ มันก็คือฟิโบนัชชีทีนี้ถ้าเกิดคุณ sell แล้วคุณไป SL ปลายไส้ของ เอช โฟร์ เนี่ย ถ้าเกิดคุณรอรอไส้มาหน่อยหนึ่งแล้วคุณ SL เนี่ยถามว่าคุณได้กี่จุด ร้อยกว่าจุดสองร้อยจุดสามร้อยจุดเยอะนะครับหลอตหนึ่งจุดศูนย์นะ SL คุณแค่ แปดสิบ จุด ratio คุณเนี่ยคุ้มมาก แต่มันไม่ได้มีโอกาสแบบนี้บ่อยๆ เนี่ยถ้าเกิดคุณ sell เนี่ยคุณได้กำไรมาแล้วร้อยสองร้อยจุดนะ วิธีดูนะฮะ <coughs> ไม่ยากเลยดู silver ก่อนเลย ดูอีดอลลาร์ก่อนเลยนะครับ ดอลลาร์มันยังไงมันแข็งดอทองมันก็ต้องลงป่ะ มันก็ต้องย่อไม่ให้ลง เออเนี่ยคุณก็ได้เงินแล้วนี่ไง คุณก็ได้แล้วนะครับ นี่คือเทคนิคสวนเทรนแบบสั้นๆนะครับ จะใช้ break even คู่ก็ได้เนี่ยผมขออนุญาตกด demo โชว์แล้วกันนะ ผมไม่เทรดแล้วคือผมไม่เทรดอ่า อ่ากดเข้าไป ทีนี้ break even เอาไว้ตี SL เอาไว้อ่าติด break even เอาไว้ แต่ถ้า break even บัญชีรอหรือบัญชีที่เป็น อี ซี เอ็น ที่มีค่าธรรมเนียมจะขาดทุนนะครับปิด อ่า ทีนี้มันจะไป SL ขวางหน้าไม้ให้คุณ ทีนี้คุณก็ไม่ต้องทำอะไร เห็นไหม SL มันขึ้นแล้วเห็นไหมคือมันไวจัดประหลัดบอกอะ่ะ แต่ไม่ใช่ว่าชีวิตจริงคุณจะไปกดหลอดยี่สิบอย่างเงี้ยตายนะ บอกก่อนนะ เออ แต่เนี่ยผมทุนห้าล้านเนี่ยผมมาสิบแปดล้านแล้วเนี่ย demo สามเดือนแล้วมันไม่แตกเนี่ย กดไปได้ยังไงสี่หมื่นแปดพันหลอตมันยังไม่แตกเลยกูจะบ้าตายเนี่ยผมกดอย่างนี้จริงๆเอาผมกดอย่างนี้จริงแม่งไม่แตกอ่ะพอกำไร close all แม่งไงเอา close all แม่งเอาเอากำไรใช่ไหมอ่ะ close all ไป คือเทรดจริงผมก็ทำอย่างเงี้ย เออ เอาอย่างนี้เลย เอาแม่งอย่างนี้อ่ะค้างใช่ไหมระหว่างค้างกดต่ออย่างนี้เลย คือกดแม่งอย่างนี้เลย คือระหว่างระหว่างที่ close all มึง relay ไปมึง requote ไปนะกูกดต่อนะ เอาอย่างนี้เลยไหมอ่ะเออ อันนี้ไม่ อันนี้คือ test demo ให้ดู ระหว่างที่มันปิด relay คือมัน requote มัน requote ไปเลย กูชอบ เออ requote กำไรไปกูชอบ เออมึง requote ไปเลย นะมึง requote ไปเลยเน็ตอ่ะ อ่ามึง requote ไปเลย อ่าอ่านี่ลงมา มันได้กำไรอีกไหมวะ คือแม่งกำไรจนแบบ คือแม่งค้างอ่ะ เอาไม่ทันอ่ะ อ่า ตอนนี้ลบอยู่ อ่าหยวนช่างหัวมัน ก็ประมาณเนี้ยนะครับ ลองดู สอน